สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกๆท่านทุกๆคน พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงความรักเน้นเฉพาะความรักสำหรับเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอสวัสดีเดือนแห่งความรักแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์สำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกๆท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอความเมตตาจากชาวราศีธนูและลัคนาธนูทุกๆท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครชื่นชอบอยากจะคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กันใต้คลิปก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มมะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้เลย สำหรับดวงความรักราคาเริ่มต้น สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กติกาง่ายๆ ทักแชทมาในกล่องข้อความ Facebook ส้มมะพยากรณ์ โอนเงินส่งสลิปแล้วตั้งจิตอธิษฐาน พิมพ์คำถามที่คุณอยากรู้อยากทราบมาเป็นข้อๆได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคนโสด คนโสดชาวราศีธนู เกณฑ์ความรักของคุณเนี่ย มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่คุณชอบ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่คุณถูกใจ แปดเหรียญเนี่ย คุณที่คนแอบชอบ อ่า คนที่คุณแอบชอบอยู่ก็ดี หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วมันเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย เจอแล้วมันตอบโจทย์ เจอแล้วมันใช่ เจอแล้วอยากจะรับผิดชอบชีวิตเขาอะเจอแล้วคิดถึงจริงจัง แล้วแบบว่าอยากจะถึงขั้นสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกัน หรือคนโสดบางคู่บางกรณีอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณมาก่อนหน้านี้ หนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆที่เคยคบกันเรียนรู้รู้ใจด้วยกัน หรือเรียนมาด้วยกันสมัยเรียนสมัยเด็กๆหรืออีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเองก็เป็นได้ มันมีเกณฑ์ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆก็คลิกกัน อยู่ดีๆก็เคมีตรงกัน แล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือบางคู่บางกรณีสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ เป็นรักข้ามรุ่น รักข้ามรุ่นในที่นี้หมายถึงคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาหลายปี หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหลายปี หรือบางคู่บางกรณีอาจจะเป็นเรื่องของความรักเก่าๆ คนรักเก่าๆ คนรักเดิมๆ กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณก็เป็นได้ แต่ความรักสำหรับคนราศีธนูในเดือนแห่งความรักนี้มันเป็นไปได้ในทิศทางที่ดี คนโสดเนี่ยจะเจอคนที่หนึ่งขยันตั้งใจทำมาหากิน สอง เอาจริงเอาจังกับชีวิต สาม เป็นคนที่เขารักเดียวใจเดียว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากสำหรับคนราศีธนูทุกๆท่านที่ยังโสดอยู่ แล้วที่สำคัญคนคนนี้เขาเป็นคนที่เดินเข้ามาหาคุณด้วยตัวของเขาเอง อยู่ดีๆก็ถือช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์มาแฮปปี้วันวาเลนไทน์ หรืออยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาขอเบอร์คุณ แล้วอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนโสดไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก ก็ขอให้แฮปปี้มีความสุข ฉลองวันแห่งความรักในเดือนแห่งความรักสำหรับคนโสด ในกรณีที่คนที่มีคู่ คนมีคู่เนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ใครที่ห่างไกลกันนะอาจจะต้องเติมเต็มความหวานให้กันและกันอีกสักนิดนึง ใครที่ไม่ค่อยอยู่ใกล้ชิดกันสักหน่อย อาจจะต้องหาเวลามากินข้าวด้วยกันบ้าง อาจจะต้องหาเวลามาเจอด้วยกันบ้าง เพราะว่าความใกล้ชิดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของความรัก บางครั้งอยู่ห่างไกลกันนะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหงาจัง มันเศร้าจังนะ ใครที่แฟนอยู่ไกลกันวันวาเลนไทน์นี้มีเกณฑ์ว่าแฟนจะกลับมาหาหรือมีเกณฑ์จะได้เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง หรือคนมีคู่อาจจะได้ดอกไม้ช่อโตจากแฟนหรือคนรักของคุณก็เป็นได้ สำหรับใครที่จริงจังกับการก่อร่างสร้างตัว สำหรับใครที่ขมักเขม้นอยู่กับการก่อร่างสร้างตัวหาเงินหาทอง ทำงานตัวเป็นเกลียวจนไม่มีเวลามาใส่ใจดูแลคนรัก ส้มมาอยากจะเตือนสตินิดนึงว่าอย่าละเลยคนที่คุณรักนะคะ งานส่วนงานเลิกงานแล้วหรือวันหยุด คุณควรจะหาเวลามาใส่ใจดูแลคุณที่คนรักบ้าง และเติมเต็มความหวานให้แก่กันและกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณมีเกณฑ์จะได้รับผลตอบแทนจากความจงรักภักดี ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเฝ้าเทิดทูน เฝ้าจงรักภักดีไม่หนีหายไปไหน เฝ้ารอแต่คนคนนี้อย่างใจจดใจจ่อ คุณจำไว้เลยนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รักแท้แพ้ใกล้ชิดค่ะ ถ้าคุณรักเขา ถ้าคุณรักเธอ คุณต้องเสนอหน้าไปหาเขา ให้เขาได้เห็นหน้าคุณ ให้เขาได้เจอคุณทุกๆวัน ตื้อเขาไว้แล้วเขาจะใจอ่อนเอง คุณมีเกณฑ์จะได้รับตอบตกลงเป็นแฟนกันวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็เป็นได้เพราะไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักแท้ย่อมแพ้ความใกล้ชิด อยู่ใกล้ชิดเขาหรือเธอเข้าไว้แล้วคุณจะสมหวัง ส่วนการทำบุญเสริมดวง แนะนำว่า ให้ทำบุญกับคนที่เขาขาดโอกาส ด้อยโอกาส หรือทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัด หรือใครที่มีโอกาสได้ไปทำบุญกับเด็กกำพร้า หรือสถานสงเคราะห์ หรือบ้านพักคนชราก็แนะนำให้ทำบุญกับอะไรพวกนี้ แล้วความรักของคุณจะสมหวัง จะมีคนเข้าหาคุณ จะมีคนมารักคุณ และจะมีคนมาเติมเต็มความสุขให้กับคุณในวันแห่งความรักนี้แน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ